สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้เรามาดูต้น ผักปังกันหน่อยนะครับ ต้นผักปังนะครับ ใบใหญ่มากยอดอวบ นี่นะครับ ตอนเด็กๆเคยเอาเม็ดไปบี้แล้วละลายน้ำ ทำเล่นขายของนะครับ เดี๋ยวมาดูยอดว่ายอดจะอวบ โตใหญ่ขนาดไหนและประโยชน์ของผักปังนะครับ ต้นผักปังนะครับ คนโบราณเขาจะปลูกเอาไว้แถวๆริมรั้วนะครับ เอาไว้เอ่อเด็ดมาลวกจิ้มน้ำพริก ตามรั้วบ้านนะครับ แล้วเขาก็ไม่ห่วงกันนะครับ ใครมาขอกันก็ได้ ถ้าเป็นเด็กๆสมัยก่อนก็จะเอาลูกสุกนะครับ ไปละลายน้ำเล่นขายของกันนะครับ ถ้าต้นสีขาวแบบต้นนี้เขาจะเรียกผักปังขาวนะครับ ถ้าต้นมันออกสีแดงๆม่วงๆเขาก็จะเรียกผักปังแดงครับ มีสองชนิดครับ ในต้นผักปังมันก็จะมีสารเวลด้าแคโรทีนไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยถนัดภาษานี้ซะด้วย ช่วยบำรุงดวงตานะครับ ตามืดตามัว แต่ถ้าตาลายตา เฟซบุ๊ก ตา TikTok นี่ต้องลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะครับ และในต้นผักปังเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสารช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะครับ ในต้นเนี้ยนะครับ มีประโยชน์มากเลยครับ ทางการแพทย์แผนไทยบางท่านก็อาจจะเอาไปเป็นยาระบายนะครับ เพราะว่ามันมีมันจะมีเมือกลื่นๆนะครับ ช่วยแก้ท้องผูกได้นะครับ ใบและผลนะครับ เอาไปบี้บี้บี้เวลาแมลงกัดนะครับ เป็นแผลไหม้นะครับ แก้แสบร้อนได้นะครับ คนโบราณเขาก็จะเอาไอ้ลูกแดงๆที่สุกแล้วนะครับ เอาไปทาแก้มนะครับ เป็นเครื่องสำอางได้เลยในสมัยโบราณนะครับ ในต้นผักปังนี่ก็จะมีธาตุอาหารสูงนะครับ มีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ถ้าศึกษาดีๆอาจจะถึง Z เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ผักริมรั้วบ้านเราจะมีประโยชน์ขนาดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับ เพื่อนๆครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ